สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดหน่อเจ้า Mammillaria hahniana Superba นะครับ เดี๋ยวเราจะเด็ดเอาไป graft นะครับ graft ขายแล้วก็เด็ดหน่อสดขาย แล้วก็อาจจะไปล่อรากนะครับ ไว้ขาย ที่เด็ดก็ ถุงมือนะครับ แล้วก็นี่อย่างนี้ นี่ต้นแม่นะครับ คือใช้ไปหลายรอบแล้วเขาก็ยังไม่ตายนะ ก็คือเราสามารถสร้างต้นแม่ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้หมดไปแล้วต้นนี้เดี๋ยวเก็บไว้ต่อ อันนี้ก็ต้นแม่ที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ เขาก็มีหน่อให้ละชึบ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ามันจะแย่งอาหารของต้นนี้ แต่นี้เอาไว้ก่อน อันนี้ก็ต้นแม่ต้นใหม่ที่เราเพิ่งจับขึ้นมา แล้วเขาก็มีหน่อให้ละ แล้วก็เด็ดเลย อันนี้หน่อสวยมาก ขนยาวมาก จริงๆใช้มีดดีกว่านะครับ แต่ว่าเรารีบ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้กอสวยไม่อยากเด็ดเลย ไว้ขายดีไหมเนี่ย กอเนี้ย ขนเริ่มยาวแล้วด้วย ขายยกกอนะ อันนี้เดี๋ยวไว้ขายดีกว่า ขายทั้งทั้งกอเลยไว้ไลฟ์สดขาย นี่เก็บไว้ก่อน หาต้นใหม่นะครับ อืม นี่อันนี้กำลังดี อันนี้ก็ใช้เขาไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่เราก็สร้างต้นแม่ต้นใหม่ขึ้นมาให้เขาเรื่อยๆนะ ไม่ได้ใช้งานเขาบ่อยมากขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโทรม อืม เวลามันโทรมอ่ะ มันก็จะหนัก เวลาปล่อยให้มันเยอะๆ มันก็จะหนักตอด้วยนะครับ เราก็ อาจจะต้องเปลี่ยนตอใหม่ แต่อันนี้ก็ยังไหวอยู่ ใช้ใช้ไปก่อน <laughs> โหดไหม ใช้งานโหดมาก เด็ดง่ายนะครับ จึ๊บจึ๊บ โคล่าเห่าจังเลย อืม อันนี้ก็สวยเอาไว้ขายดีกว่า อันนี้นะครับ อันนี้จะยาวหน่อย เพราะว่า เขาตอมันส่งดีครับ เราจะเลือกหน่อที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็สามารถเอาไปกราฟได้นะครับ ประมาณสองเซนขึ้นนะครับ สองเซนขึ้น อันนี้นะครับ ตอมันเสียก็เลยหักออกเดี๋ยวเอาไป regraft ใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยสอนวิธี regraft นะครับ แต่พวกแมมมัน regraft ง่ายครับ มันไม่เหมือนกับพวกเอ่อ พวกยิมที่มันฝังลงไปลึกๆนะครับ นี่หัวใหญ่มาก อย่าไปเด็ดมันเลยเสียดาย เอาไว้ทำแม่ พูดถึงมันก็อึดนะ มัน โคล่าดังมาก มันในนี่ มันผลิตออกมาแบบให้เราใช้ได้บ่อยๆอ่ะ มันไม่ยอมเป็นไรเนี่ย อันนี้คือใช้ไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วเนี่ย อันนี้สวยมาก อุ้ย หัวหัก <laughs> เอาออกเลย อืม เจ็บมือ นี่เดี๋ยวไปรีกราฟต่อนะครับ ยังใช้ได้อยู่ อืม อันนี้ดู อันนี้แบบสวย เพลินมากทุกคน โอเค พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราจะเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกราฟให้ดูอาจจะเป็น ท้ายคลิปนี้หรือว่าเป็นคลิปหน้า แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้คือมาเด็ดให้ดูว่าเวลาเด็ดมันเด็ดประมาณนี้มันไม่ได้ยากอะไร แล้วก็เราพยายามสร้างต้นแม่ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เขามีผลผลิตให้เราเรื่อยๆ แล้วก็ต้นแม่ต้นใหม่ เผื่อต้นแม่ต้นเก่ามันโทรมเราจะได้มีต้นแม่ต้นใหม่ไว้ใช้งานเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย